Nej, naked.
Povoletseva som kände sig tvungen att försöka skapa ett nytt liv när kriget bröt ut.
มื้อนี้ข้อยว่าจะพาอ่าพ่อใหญ่น่ะออกข้างนอกนะคะทุกคน อ่า เพราะว่าตั้งแต่เลาออกจากโรงพยาบาลมา เลายังบ่ทันได้ไปทางใดเลยนะคะ อ่า ไปตั้งแต่โรงพยาบาลน่ะค่ะ ก็เลยว่าสิพาเลาน่ะไปเปิดหูเปิดตา อ่า พู้นล่ะค่ะ ทางที่ข้อยเคยไปซื้อรองเท้าบูตพู้นล่ะค่ะ อ่า เรื่องอาการของเลาก็เลาก็ยังปวดหลังอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าก็บางมื้อก็ดีขึ้น บางมื้อก็ อ่า บ่ดีนะคะ อาจจะเป็นนำกระดูกเลาผุนำล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าเลาเฒ่าชราภาพ อ่า อายุเลาก็ย่างเจ็ดสิบสองปีแล้วนะคะทุกคน อากาศมื้อนี้ก็เป็นคือฝนสิตกอีกนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามันน่ะสดชื่นนะคะ เย็นส่วยๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้มาฮอดแล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามีกิจกรรมนะคะ รถหลายหลาย
I do helicopter in New York. I never go again.
You wanna you wanna try again?
I think I think we're gonna die.
โอ้ย
Ever.
ลมแรงมากค่ะทุกคนอากาศหนาวหนาว คนเยอะมากเลยค่ะ
Now we don't know where we are. Where is it? This is uh, this the other side.
Yeah, then upstairs.
Ja, ja, just det.
Yeah.
<clears throat> Bilen.
Ja, okay, we don't uh, ซอ
See so much people you can never do
อ๋อ nej, we no have a in the table.
It's too much children and old people.
มื้อนี้คนหลายโพดค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีอ่างานมีอ่าอันนี้นะคะ ก็เลยพ่อใหญ่เลาปวดหลังก็เลยต้องกลับ <laughs> ออกจากร้านก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า คนหลายนะคะพ่อใหญ่เลาจ่มว่าเลาปวดแอวว่าซั่นค่ะ มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยแอ้แล่อยู่ทะอยู่อ่าพุ่นน่ะ ลมแฮงแฮงค่ะทุกคน หนาวก็หนาวข้อยเลยถอดใส่เสื้อกันหนาวมาฮอดบ้านอากาศดีแดดออกใส่เสื้อกันหนาว ปูดปูดไปค่ะเก็บของก่อนค่ะทุกคนเมื่อนี้ซื้อของใส่หลายอย่างอยู่นะคะมาแต่ไปเที่ยวแล้วก็มาเฮ็ดเวียกต่อนะคะทุกคน อ่าว่างหนึ่งหันอ่าหลังจากที่ข้อยกินข้าวอิ่มแล้วข้อยก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งอ่าหม้องที่ข้อยปลูกมันฝรั่งนะคะแล้วพ่อใหญ่เลาว่ามันห่างโพดเฮ็ดถี่กว่านี้ว่าซั้นข้อยก็เลย อ่าเฮ็ดเพิ่มอีกสี่ร่องนะคะทุกคน อ่าเมื่อก่อนน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเมื่อก่อนน่ะห้าบัดนี้เพิ่มอีกสี่เป็นเก้านะคะ เพราะว่ามันฝรั่งข้อยเหลือหลายนะคะข้อยก็เลยอ่าสิเอามาลงอีกนะคะทุกคน เบิ่งค่ะข้อยสิโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะว่าข้อยเฮ็ดไว้อีกเพิ่มอีกสี่ร่องแล้ว นี่ค่ะที่ข้อยเฮ็ดเพิ่มไว้นะคะ แล้วข้อยก็จะเอามันฝรั่งลงเลยนะคะ ไก่ก็มาอ้วนอัวดีดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กบเรียบร้อยเบิดทุกร่องแล้วนะคะทุกคน ขอยังบ่ทันได้สวัสดีทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะอ่าไปเบิ่งอ่าไปเปิดหูเปิดตานะคะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็บ่ได้ไปทางใดนะคะ ก็ไปแต่อ่าอ่าหาหมอนะคะ แล้วก็กลับบ้านก็บ่ได้อ่าไปทางใดจักเทื่อนะคะทุกคน มื้อนี้น่ะอ่าอากาศดีนะคะ แต่ว่าตอนเช้าน่ะเป็นคือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ แต่เบิ่งพยากรณ์อากาศในอ่าโทรศัพท์แล้วก็อ่าว่าอากาศดีนะคะ ก็เลยพาเลาไป คนหลายนะคะ แล้วทีนี้เลาก็ไปนั่งอยู่อ่าร้านกาแฟนะคะแป๊บหนึ่งข้อยก็บ่กล้าถ่ายตอนที่นั่งอยู่ในร้านนะคะ เพราะว่าคนหลายก็เกรงใจเพิ่นน่ะค่ะอ่าเลาก็จ่มว่าเลารู้สึกปวดหลังแรงนะคะทุกคน ก็เลยอ่าซื้อของแป๊บหนึ่งน่ะค่ะ ซื้อของใช้ของสอยอ่านิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลยพากันอ่ากลับมาบ้านน่ะค่ะทุกคน ค่ะมื้อนี้ข้อยมีเรื่องที่จะมาเว้าให้ทุกคนฟังนะคะ เมื่อวานนี้ยามแลงอ่าหลานสะใภ้กับหลานสาวของพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะก็มาหาข้อยมาปรับความเข้าใจกับข้อยนะคะ แล้วก็อธิบายว่าอ่าที่เขาบอกข้อยน่ะเขาบ่ได้มีเจตนาที่จะเฮ็ดให้ข้อยน่ะเครียดเฮ็ดให้ข้อยโกรธนะคะ เขาเพียงบ่ต้องการที่จะให้ข้อยนำเสนออ่าเรื่องราวอ่าความเป็นความตายของพ่อใหญ่ฝรั่งออกอ่าวิดีโอว่าซั้นค่ะทุกคน แต่ข้อยน่ะก็บอกว่าอ่าข้อยอยู่นำพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ก็อ่าข้อยต้องการที่จะอัปเดตอ่าชีวิตของข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่ง เพราะว่าข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็อ่าถึงจะหย่ากันแล้วก็ยังอยู่นำกันอยู่น่ะค่ะทุกคน คำว่าอยู่นำกันนี่ถึงแม้ว่าข้อยน่ะจะอยู่อะพาร์ตเมนต์แต่ว่าข้อยก็เที่ยวมาดูแลเลาอ่าทำอาหารแล้วก็มาขนฟืนขนหยังให้เลา เพราะว่าเลาน่ะเฮ็ดบ่ได้น่ะค่ะอ่าเลาปวดหลังเลาก็ยกของหนักบ่ได้ข้อยก็มาดูแลเลาคือเก่าน่ะค่ะอ่าบางมื้อข้อยก็นอนอยู่อะพาร์ตเมนต์แล้วทีนี้อ่าการกระทำของข้อยทุกๆมื้อน่ะเขาก็รู้นะคะ แล้วเขาก็เลยมาขอโทษข้อยน่ะค่ะ เขาก็เลยบอกว่าแล้วแต่ข้อยน่ะจะคิดพิจารณา เพราะว่าคนที่ดูแลพ่อใหญ่ก็คือข้อย ข้อยก็บอกว่าข้อยก็สิพยายามบ่เว้าเรื่องที่เสียหายอิหยังมากมายข้อยก็ว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ว่าอ่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเขาก็เป็นคนมาขอโทษข้อยน่ะค่ะ เพราะเขาน่ะ อ่า ซาบซึ้งใจข้อยนะคะ ที่ข้อยน่ะมาดูแล อ่า ปู่เขาน่ะค่ะ เพราะ อ่า ตั้งแต่ออกจากโรงบาลมาน่ะบ่มีคนมาเบิ่งเลยน่ะค่ะ อ่า ลูกชาย เอ่อ ใหญ่กับลูกชายกลางที่อยู่ใกล้ใกล้นี่ก็บ่เคยมาเยี่ยมพ่อเลยน่ะค่ะทุกคน ลูกชายน้อยน่ะมาหาพ่อก็เพราะว่าเขามา อ่า ทำงาน เขามาติดงานน่ะค่ะ คันบ่มีงาน อ่า มาน่ะ เขาก็คงจะบ่มาเพราะว่าอยู่ไกลน่ะค่ะ แล้วก่อนจะกลับภาคเหนือเขาก็แวะมาเยี่ยมซื่อซื่อน่ะค่ะ ก็ เลาก็เลยคิดว่าพ่อใหญ่น่ะก็เลยว่าคนที่ดูแล อ่า เลาได้ดีที่สุดน่ะก็มีแต่ข้อยน่ะค่ะ อ่า ลูกหลานเลาน่ะก็เลย เอ่อ ยอมรับข้อยน่ะค่ะว่าแล้วแต่ข้อยสิเฮ็ด ข้อยอยากเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับ อ่า พ่อใหญ่ฝรั่งก็เฮ็ด แต่ว่าก็ต้อง อ่า ให้พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ เว้าให้พ่อใหญ่ฝรั่งนำ ฟังนำว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็ว่าข้อยก็บอกเลาตลอดน่ะค่ะว่ามื้อนี้ข้อยเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับหยัง ถ้าเว้าเรื่องของเลาข้อยก็จะอัปเดตเรื่องอาการปวดหลัง ข้อยก็ว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แต่ข้อยก็บ่ได้เว้าเรื่องว่าเลาสิตายมื้อใด ข้อยก็ว่าจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน <laughs> ข้อยก็บอกแต่ว่าอาการปวดหลังของเลาน่ะดีขึ้น ข้อยก็บ่ได้ว่าเลาแย่ลงดอกค่ะทุกคน นั่นล่ะ สรุปทุกอย่างก็คุยกันเข้าใจกันดีนะคะ อ่า เขาก็ขอโทษข้อยแล้วก็เข้ามากอดข้อยแล้วก็บอกว่าเขาน่ะยังรักแล้วก็ อ่า นับถือน้ำใจข้อยอยู่คือเก่าว่าซั้นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยว่าก็เรื่องผ่านมาก็ผ่านไป ต่อไปนี้ข้อยก็จะทำวิดีโอแบบระมัดระวังกว่าเก่า ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย